あなたの心の奥に眠る無数の記憶。さあ、今この瞬間に扉が開く。ああ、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 ああ。はあ、とまぶた見開いて、いくつもトンネルをくぐってくよ。現れるそのイメージ、あなたの息が弾んでゆく。ああ、ああ、ああ、甘い甘い夢の向こう側、上がる上がる想いに心は脈打って止められない。ああ。
สามกล้าล่าวิญญาณ
ตอนอาณาเขตของร่างทรง
ไต้ฝุ่นหมายเลขเจ็ดได้เคลื่อนตัวผ่านทิศเหนือของเกาะโกโต้ไปและมีกำลังเพิ่มมากขึ้น แม้ว่าอาจจะพัดไม่ถึงเกาะคิวชูแต่ก็ขอให้ประชาชนระวังตัว เช่นเดียวกับไต้ฝุ่นหมายเลขเก้าที่ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรที่อยู่ทางด้านใต้ของเกาะโทเคโนโตริซึ่งความกดอากาศอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง เฮกโตปาสคาล
โฮโทริเรกะเกิดในจังหวัดคานางาวะ มีสัญชาติอเมริกันและญาติในจีน ระหว่างศึกษาที่มหาวิทยาลัยปิดของแคนาดาและเข้าร่วม ดี บี ไอ ได้มีช่วงเวลาที่หายตัวไป หก เดือน จากบันทึกที่ชัดเจนบ่งบอกว่าเธอใช้เวลาอยู่ในเมืองบาเทสดาใกล้ๆดีซี แล้วดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้เป็นสายลับสองหรือสามหน้าที่ทำตามคำสั่งลับของ เอ็น ไอ เอช แต่อย่างใด
ทำไมมันถึงอัปเดตเมื่อสองวันก่อนล่ะ ฉันไม่มีเวลาแล้วแท้ๆเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ อ๋อ คุณหมอฮิราตะค่ะ
ขอโทษนะครับที่รบกวนตอนกำลังยุ่ง ผมเพิ่งส่งอีเมลไปหาคุณเมื่อสักครู่นะครับ
เอ่อ ยังไม่ได้อ่านเลยล่ะค่ะ ไม่มีข้อความอะไรเลยนี่ค่ะ
ผมคงจะลนเกินไปนะครับ รบกวนดูรูปที่แนบไปด้วยจะได้ไหมล่ะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ๋อ นี่มัน
คุณหมอโอโทริคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
โรคลูอี้บอดี้ แต่ว่านี่มันต่างไปนะคะ ไม่ทราบว่าเป็น เอ็ม อาร์ ไอ ของผู้ป่วยอัลไซเมอร์หรือเปล่าคะ
เปล่าครับ เป็นสมองของผมเอง ทำไมถึงไม่บอกให้รอก่อนเล่า
การประกาศถูกส่งต่อเนื่องไปทั่วโลก
นี่
จีนแคนาดาและเกาหลีประสบความสำเร็จในการสร้างชีวิตเทียม
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ทั้งๆที่ไบโอออยเกือบสมบูรณ์แล้วแท้ๆ
การปฏิวัติของวงการอวัยวะเทียม พระเจ้าจะมอบรอยยิ้มให้งานนี้ไหม
ฮะ อ๋อ มาเปล่าเปล่าไม่มีอะไร งั้นเหรอ คุณโคมากุซุยังไม่ได้สติสินะ แล้วมาโคโตะล่ะ เอายังไงอะ
ฉันปล่อยให้แม่คลาดสายตาไม่ได้ อีกอย่าง ฉันก็ไม่มีที่จะไปด้วยแล้วนะ
ก็จริงอะนะ ที่บ้านมาโคโตะน่ะกำลังวุ่นเลยล่ะ จริงๆแม่ฉันก็ไปที่นั่นด้วยนะ ฮะ ทาโร่เหรอ หมอนั่นน่ะนะ ใช่ หลังจากนั้นน่ะ
ฮะ วันนี้คนเยอะจังเลยนะเนี่ย ฮะ ฮะ คนคนนั้นทำอะไรอยู่นะอะ อ้า อ้า
อาการของโรคลูอี้บอดี้จะเกิดอาการเห็นภาพหลอนหรือแสงสว่างที่ต่างจากความเป็นจริงสินะครับ ผมเองก็เกิดอาการแบบนั้นเป็นประจำตั้งแต่มาที่เมืองซุยเทน และในระหว่างที่ผมนั่งฟังเทปที่โคโมริทาโร่คุงอัดมา ก็ทำให้ผมเกิดอาการนั้นในโตเกียวด้วยครับ ผมค่อนข้างแน่ใจว่าโคโมริคุงเป็นสาเหตุของเรื่องทั้งหมดครับ แต่ผมเข้าใจผิด
ถ้างั้นคุณคิดว่าอะไรล่ะคะ
มีอะไรแปลกๆเกิดกับคุณหมอโอโทริหรือเปล่าล่ะครับ
หมายความว่ายังไงอะคะ
โดยส่วนตัวผมคิดว่ารากเหง้าของปัญหาอยู่ในเมืองซุยเทนนะครับ ผู้คน ไม่สิ สัตว์ทุกชนิดได้รับผลกระทบกับสมองเพราะบางสิ่ง ไม่ทราบว่า ดี บี ไอ วิจัยอะไรกันแน่ครับ เอ๊ะ นี่คุณยังไม่ทราบหรอครับ ว่าทั่วโลกมีการประกาศความสำเร็จเกี่ยวกับการทดลองโคลนสเต็มเซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ
Security ใช่ไหม ไม่ทราบว่าฟุรุสวะที่ทำงานแลบโอโทริไปไหนเนี่ย เอ๊ะ หมายความว่าไงกันน่ะ
เออผมได้พยายามติดต่อผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ว่า ดูเหมือนว่าเธอจะกำลังหลงทางอยู่ บนโลกนี้ที่ไม่มีกฎเกณฑ์ที่เข้าใจ บางทีมันอาจจะเป็นแค่ภาพสามมิติก็ได้นะ
ฮะ เออ มิเออ เออ มิ ฮะเออ เออเออคือคือว่า มิเออเออเป็นแม่ของเธอใช่ไหมครับ
เออมิฮิโกะเลยจ๊ะ ก็ใช่นะ แล้วเธอคือ
เธอทำไมถึงมาบ้านโอกามิล่ะครับ
ช่วยไม่ได้นี่ ตอนนี้ฉันไม่อยู่ในสภาพที่จะดูแลเธอได้นะ แล้วโคโมกุซุก็ยัง
แต่ว่ามัน
นอกจากนั้นน่ะ คนที่เขาน่าไว้ใจ ก็สัญญาว่าจะคอยปกป้องเธอด้วยอะนะ
เรื่องนั้นมัน
เมืองแห่งนี้เนี่ย ไม่เหมาะกับฉันจริงๆอะสินะ
เวลาผ่านไปเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลเอื่อยๆสำหรับคนในวัยเธอ แต่เธอไม่สมควรจะหยุดนิ่ง <laughs> ฉันรู้ตัวดีว่าฉันที่เนรเทศตัวเองมายังโลกต้องห้าม ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดให้เธอฟังหรอก แต่ว่านะ
มีอะไรเหรอครับ
หืม เมื่อกี้เนี้ยมิสุกะอยู่ที่นี่แน่
โอ้ คุณแม่ครับ
มิสุกะน่ะ ไม่เปลี่ยนไปสักนิดเลยนะ
รบกวนสักนิดนะคะ
ค่ะค่ะมาแล้วค่ะ
ชิ
ถอยไปได้แล้ว
แม่หายตัวไปแบบนี้ และพ่อยังจะเฉยอยู่อีกเหรอ
ตอนนี้ฉันมีเรื่องที่จะต้องทำ แล้วแม่แกก็ไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วนี่นะ
ฮะ เดี๋ยวสิจะเอาอย่างนี้แน่เหรอ
เรื่องวุ่นวายเยอะแยะแล้วยังเจอลูกชายมาก้าวร้าวใส่อีกแล้วเนี่ย แกคิดจะทำอะไรฉันจะไปทำงานนะ
ผมขอไปด้วยคน
แกนี่มัน
สาลี่เหรอไม่เห็นสนานเลย
ต้องกินอะไรบ้างสิ
ปอกเป็นด้วยเหรอ
ก็นิดหน่อย
มีดที่ลูกเอามานั่น
ช่างมันเถอะน่าก็แค่ซื้อมาจากในเน็ตนะนะ
งั้นหรอกเหรอ
เออ เฮ้ย
เออเออเออ
นี่แก
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้เข้าใจกันก่อนสิเออไม่นะไม่ไม่สิเออ
ฮะ
<laughs>
มีเรื่องเยอะเลยนะคะ พูดตรงๆนะฉันชื่นชมที่เธอทนได้ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
ก็ไม่หรอกค่ะ
ย้ายจากโตเกียวมาอยู่บ้านนอกแบบนี้น่ะ คงลำบากแย่เลยนะคะ บุตรีแห่งคาเมอิวะน่ะ น่าจะเป็นท่านโอกามิคนถัดไปรู้หรือเปล่า ท่านหญิงฮิเมโกะเป็นมิโกะที่ทรงพลังนะ แต่ท่านโอกามิคนใหม่จะเหนือกว่านั่นแน่เลย คิดไหมล่ะคะหืม ขนาดนักการเมืองในโตเกียวจะมาให้เธอทำนายให้เลยนะ
อ๋อค่ะ
แล้วเธอจะได้เจอ มิสุกะจังด้วยนะคะ
อ๋อ
โอ้
ทาโร่
คุณแม่ผมน่ะ ไม่ไปร่วมลัทธิโอกามินั่นหรอก พวกเราเป็นคนบ่มเหล้า เทพเจ้าของเราก็คือเทพมัตสึโอะนะ
เออเอาเอาเอาไว้ฉันจะแวะมาคราวหน้าแล้วกันนะคะ
ลูกน่ะ เป็นลูกผู้ชายแล้วนะ
เอ่อเอ๊ะ
แล้วก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วล่ะ แม่ชักจะเหงานิดๆแล้ว ทาโร่
อ๋อครับ
ลูกคิดว่าแม่เสียสติแล้วใช่ไหมล่ะ
ผผผมไม่คิดนะ
แม่เนี่ยไม่เป็นอะไรหรอกนะ น่า เดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วล่ะ แม่ทำกับข้าวเลยนะ
มีอะไรสำคัญกว่าแม่นักนะ
มันไม่ใช่อะไรง่ายๆแบบนั้น ตอนนี้ฉันน่ะนะ ไม่รู้จะทำยังไงกับงานวิจัยแล้ว แกคงไม่รู้หรอก
ไบโอออยมันคืออะไรอ่ะ
เอ่อฮะ แกรู้เรื่องได้ยังไง
ผมเห็นในข่าวนะ มีคนตัดหน้าพ่อไปแล้วนี่
เป้าหมายอาจจะเหมือนกัน แต่ไบโอออยล์ของฉันไม่ได้ใช้เนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิต รวมถึงเอมบริโอด้วย แกรู้ไหมว่ามันคืออะไร
เออก็เซลล์ไข่นะเหรอ
คำตอบนั้นถูกครึ่งเดียว เฮ้ย ตั้งใจเรียนกว่านี้หน่อยสิ
อุ้ยอย่าเพิ่งเทศตอนนี้นะ
ตอน
แล้ว
ตอนนี้วงการอายุรกรรมสมัยใหม่รอคอยการมาของสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ตัวต้นอยู่ แต่ว่าระดับของ อี เอส กับ ไอ พี เอส เซลล์น่ะยังอยู่ในระดับที่ไม่ถูกต้องนัก ถ้าเราทำการเพาะเซลล์ขั้นต่ำแบบเทียมขึ้นมาโดยวิธีการโปรแกรมมันจากนอกร่างกาย จะมีความผิดปกติขึ้นในยีนกับโครโมโซม
มันต่างกับไบโอออยเหรอเนี่ย
ไบโอออยล์ต่างกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิต มันเป็นแค่ร่างอินทรีย์ที่เตรียมไว้สำหรับการเพาะอวัยวะที่มาจาก ดี เอ็น เอ ของผู้รับและเพื่อปรับแต่งข้อผิดพลาดทิ้งต่างหากแล้ว
ไม่มีชีวิตเหรอ ต้องมีชีวิตสิ นั่นน่ะ
ไม่เลย ผิดแล้ว ไบโอออยไม่มีสมองของตัวเอง การกระทำของมันทั้งหมดถูกควบคุมผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่สำคัญ มันไม่สามารถขยายพันธุ์ได้
มันเป็นแบบนั้นแน่เหรอ
ฉันเคยเห็นหมอนี่มาก่อน
หมอนี่ชื่อนิเระเป็นลูกน้องเจ้าทาเคบะนั่นน่ะ แล้วนี่ก็ลูกน้องที่ภักดีของเรนโซ ทั้งสามคนเป็นพวกคนงานน่ะ พวกมันน่ะนะเป็นกองทัพขนาดย่อมเลยละ
ฉันอาจเคยเห็นตะลุงนี่ตอนที่ฉันยังเด็กอยู่ก็ได้นะ
คุณฮิเมโกะสมัยก่อนคงจะมีอิทธิพลน่าดูเลยนะ
นางคาบาตะงี่เง่านั่นเริ่มทำตัวเป็นหัวหน้าตั้งแต่ยายแก่เพิ่งตายเลยเหรอ
โอ้แล้วแม่นายอาการดีขึ้นหรือยังล่ะ
ความจำยังสับสนอยู่นิดหน่อยอะนะ แต่ก็ อาจเป็นแค่การแสดงมั้ง
คือฉันเป็นห่วงเหมือนกันนะนะ ตอนที่แม่นายกับคุณไคบาระจะฆ่าตัวตาย ทำไมพวกเขาถึงเผาบ้านน่ะ
เออ หมายความว่าไงอ่ะ จะบอกว่ามันทำเรื่องนี้เหรอ มีอะไรกันหรือไง
ถ้านายลองนึกถึงพวกฮาเซที่ยอมถ่อมาเพื่อจะช่วยฟื้นฟูลัทธิโอกามิ มันก็เป็นไปได้ว่าที่พวกนั้นอยากจะจัดการคนที่รู้อดีตที่ไม่สวยนักของพวกนั้นละมั้ง
อดีตที่ไม่สวยเหรอ ฉันถูกลักพาตัว แล้วก็ทาโร่กับพี่สาว หลังจากนั้นพ่อของฉันก็ เฮ้ย ไม่ว่ายังไง ฉันก็ต้องปกป้องแม่ของฉัน
เอ๊ะใจเย็นนะฉันติดต่อฝ่ายรักษาความปลอดภัยบุคคลให้มาคอยคุ้มกันให้เธอแล้วล่ะนะเออ ก็ ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวนะ แต่ว่า ถ้าไม่มีหลักฐานดีๆมามัดตัวลัทธิโอกามิตำรวจอย่างเราก็แตะต้องไม่ได้ มิยาโกะจังสินะ แม่ของเธอน่ะทำงานอยู่ในกระทรวงคมนาคม และดูเหมือนว่าเธอจะถูกเบื้องบนบีบให้ส่งตัวลูกสาวให้กับลัทธิโอกามิ เออฉันรู้ว่าฉันไม่ควรถามแต่ว่า เธอจะช่วยโคโมริคุงได้หรือเปล่า
เออ
นี่อยู่หรือเปล่า เธอคอยคุยกับฉันตลอดเลยนี่ ตอนแรกนะฉันคิดว่าเธอเป็นพี่ฉันแต่ฉันรู้แล้วล่ะว่าไม่ใช่ ฉันเคยคิดว่าพี่กลับไปเกิดเป็นเด็กคนนั้น แต่นั่นเน่ะ มันก็เป็นแค่ความรู้สึกผิดๆของฉันเท่านั้นเองนั่นแหละ
งั้นเหรอ เหมือนเธอจะเข้าใจอะไรเยอะเลยนะ
เธออยู่ที่นี่จริงๆด้วย ฉันอยากให้เธอพาฉันไปที่ที่หนึ่งหน่อยเนี่ย ฉันว่าคุณโคมากุซุต้องอยู่ในโลกต้องห้ามแน่เลย ฉันต้องการให้เขาตื่นขึ้นมาจะได้พาเขามาจากที่นั่นนะ
จริงๆแล้วฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ช่วยเธอตรงๆหรอกนะ
เอาขอร้องละ
ไม่มีเวลาละมาสิเร็วเข้า
ขอบใจนะ แล้วเธอเป็นใครล่ะ ถ้าไม่ใช่พี่ของฉันน่ะ
<laughs> ฉันอาจจะเป็นคนที่รู้จักเธอดีที่สุดก็ได้นะ
เอ๊ะ คุณโคมากุซุ
เอ๋อเอ้าว่าไงลูกชายบ้านโคโมริเนี่ย แปลกจังที่มาถึงนี่ มันเป็นที่ที่เจ๋งไปเลยนะให้ตายสิ
คุณโคมากุ
อ๋อฉันได้อ่านประวัติศาสตร์โลกที่ผ่านมานับล้านล้านปีเลยล่ะ มียุคหนึ่งอุณหภูมิโลกสูงกว่าตอนนี้แถมยังเต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย งั้นก็ไม่น่ามีพืชผลใช่ไหม เปล่าเลยมันมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างเกิดขึ้นในเวลานั้นด้วยละ
เรื่องนั้นน่ะช่างเถอะครับถ้าคุณโคมาคุซุไม่รีบตื่นแล้วก็มิ เออเด็กคนนั้นคง
มิยาโกะเหรอ เออฉันน่ะมีแต่ทำให้เธอกลุ้มใจเท่านั้นละนะ
ถ้างั้นคุณก็ต้องรีบตื่นขึ้นมาสิครับ
ตื่นขึ้นมางั้นเหรอ ฉันก็ตื่นอยู่มากกว่าปกตินะ ไม่ใช่หรอกเหรอ
อืม
หุ่นตัวนี้บันทึกภาพเอาไว้นะคะ
ฟุรุซาวะจะเป็นผู้ช่วยของเธอเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะแท้งสำหรับฟักไบโอออยล์ เขาไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
<laughs> ถ้าทางเขาจะคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกเรื่อง Blood Music น่ะฟุรุซาวะน่ะได้ทำการเขียนระบบของ Bio Oil ใหม่อย่างลับๆนะคะ
ฮะฮะไม่จริงนะ
พวกเขาเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีสัญชาตญาณสืบพันธุ์ทั้งหมดเลยแหละ
ฮะ
ตอนนี้ Security ตามตัวเขาอยู่นะคะ
ที่มิจิโอะเห็นคือไอ้หมอนี่อย่างนั้นเหรอ หมอนี่เนี่ยเอาไบโอออยล์ไปทิ้งในเขื่อนคาเมอิวะนะครับ
ฮะ
ถ้าเป็นจริงแล้วก็อะไรกันเนี่ย
แล้วแล้วทำไมมิยาโกะถึงไปเข้าลัทธิโอกามิล่ะ
ผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ แต่ผมว่าเธอไม่ได้อยากเข้าลัทธิแน่เลย ทำไมถึงมีแต่ผู้หญิงล่ะ
ต้องเป็นโมโนอิมิแน่ พวกนั้นทำหน้าที่ดูแลมิโกะผู้อัญเชิญเทพลงมา แต่ว่า ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็
ไม่เป็นไรครับ มีแต่เธอที่เห็นเราอยู่แล้วอะ
ท่านหญิงน้อยแห่งโอกามิผู้สามารถสื่อกับเทพเจ้าเอกวาจาได้ เพื่อเมืองซุยเทนมิใช่เกาะคิวชูแล้วเทพเจ้าจะลงมาสถิตนั่นเป็นจริงหรือไม่ อีกไม่นาน เทพเจ้าจะเคลื่อนร่างของตน ลงมาจากภูผาคาเมอิวะ
มิยาโกะ ทำไมเธอถึงไม่ได้ยินเสียงเราเนี่ยฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ มิ มิ มิ
มีใครบังอาจส่งเอ็นมิมาอย่างนั้นเหรอ
อ๋ออ๋อ
ว่าแล้วเชียว นี่สินะต้นเหตุ ฮะ ทุกคนคงถูกดึงมาที่นี่อย่างนั้นสินะ
夜の隙間、約束の鐘、月明かりに滴る花びらにキスを。不思議の国、いざなうその鍵、握ったままで少女は大人になれない。怖がることなど何もない。あなたは決して一人じゃないの。 Call my name, dear my friend すぐそばに行くわ。どこにいたってつながっている。 Call my name, call my name すぐ抱いてあげる。腕の中で眠って、もう泣かないで。
ท่ามกลางความดุเดือดในการสร้างเซลล์ตัวต้น ได้เกิดเหตุการณ์ปลอมแปลงเซลล์ อี เอส ขึ้น และทำให้การทดลองต้องชะงักชั่วคราว แต่ในปี สองพันเจ็ด ทีมวิจัยนำโดยศาสตราจารย์นามายากะชินยะ ได้ทำการสร้าง Induced Pluripotent Stem Cell หรือเซลล์ ไอ พี เอส โดยเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าโรงงานนามายากะเข้าไปในเซลล์ ในขณะเดียวกันทีมวิจัยของรูดอล์ฟเจนิสแห่ง เอ็ม ไอ ที ก็ทำการทดลองที่เกือบจะเหมือนกันสำเร็จ